พจจิอยากเล่านะครับ วันนี้พจจิได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวเมืองไทยคัพ ซึ่งเป็นถ้วยลีกคัพของประเทศไทย และต้องบอกว่ายังให้โอกาสทั้งไทยลีกระดับ หนึ่ง สอง สาม ได้ร่วมทำการแข่งขัน เสน่ห์ของรายการนี้จะอยู่ที่ตรงไหน พจจิไม่พูดเองเดี๋ยวให้พี่สุชาวนุ่มๆช่วยอธิบายดีกว่าครับ
ก็แน่นอนครับเสน่ห์ของเมืองไทยคัพเนี่ยมันมันมันมีเสน่ห์มากๆครับสำหรับทีมลีกล่างๆนะมีโอกาสได้เจอกับทีมใหญ่นะครับ ซึ่งแล้วก็จะได้เจ้าบ้านด้วยนะครับเสน่ห์มันคือตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าเรา ได้มีโอกาสได้เล่นเจ้าบ้านแล้วเจอทีมใหญ่ เราก็จะได้เจอผู้เล่นดีๆในระดับลีกสูงๆลีกอย่างไทยนักเตะในไทยลีกนะครับเราก็มีโอกาสได้เล่นกับเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทีมในลีกล่างๆนะครับ รวมไปถึงมันเป็นโบนัสให้กับแฟนบอลนะครับที่ที่ได้เจอกับนักเตะระดับไทยลีกที่ลงไปเล่นในในการไปเยือนในทีมล่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งซึ่งผมผมบอกได้เลยนะว่า ทีมลีกล่างมีโอกาสชนะทีมใหญ่นะครับด้วยอะไรไหมครับผมเห็นมาหลายหลายทีมนะอย่างเช่นเมืองกาญจน์เนี่ยเคยเจอกับ บี จี แต่ว่าเจออากาศร้อนๆ บี จี ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็ได้เปรียบตรงเรื่องของภูมิอากาศแล้วก็พื้นที่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากถึงนะครับแฟนบอลเมืองไทยคัพปีนี้สนุกแน่นอนครับ
พี่กบสุชาวยังพูดถึงทีมพลังการ เอฟ ซี สำหรับซีซั่นนี้ด้วยนะ ว่าเป้าหมายที่ท่านประธานวางไว้ติด หนึ่ง ใน สาม พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าไปฟังเสียงจากปากนักเตะอย่างสุชาวนุ่มๆกันครับ
พวกเราเองก็ก็รู้แล้วครับคือทุกทุกอย่างอะมันมันก็ต้องมีเป้าหมายนะครับแต่ว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้มันก็ต้องก็ต้องช่วยกันนะครับมันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมน้องใหม่อย่างพลังการที่ที่จะติด top top สามนะครับเพราะพวกเราเองก็เป็นเป็นน้องใหม่สำหรับไทยลีกในปีนี้นะครับแต่แน่นอนพวกเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดทำคือเล่นให้ให้ถูกใจแฟนบอลให้มากที่สุดนะครับ
การตั้งเป้าติด หนึ่ง ใน สาม ของทีมพลังการ เอฟ ซี เนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าลมๆแรงๆนะ เพราะมีการลงทุนดึงนักเตะอย่างแอนดรอส ทาวเซนมาด้วย มีอีโก้สูงกว่านักเตะปกติหรือเปล่าครับ พี่สุชาวนุ่มว่ายังไง
สำหรับทาวเซนเองเขาก็มีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับก็เหมือนต่างชาติที่มีคุณภาพนะครับคือต่างชาติที่มีวินัยดีนะครับแล้วเวลาซ้อมเวลาเวลาเล่นเขาค่อนข้างจริงจังแล้วเขาเล่นเล่นฟุตบอลเพื่อทีมนะครับเขาเล่นเพื่อชัยชนะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามีเป็นนักเตะที่มีอีโก้สูงแต่จริงๆแล้วคือเขาเขาไม่เลยเขาไม่ถือตัวเลยคือเขา เขาแสดงให้เห็นมากกว่าที่จะจะพูดสำหรับปีนี้นะครับถ้าใครอยากดูพลังการนะครับไม่ไม่มีโอกาสได้มาดูที่สนามก็ดูผ่าน เอ เอส Play ได้เลยนะครับเพราะว่า เอ เอส Play ถ่ายทอดสดตลอดทุกนัดครับ